โดเรมอนตอนโดเรมอนป่วยหนัก
โดเรมอน โดเรมอน พรุ่งนี้จะมีสอบนะ ฉันอยากได้ของที่ทำให้ได้คะแนนดีๆหน่อยเฮ้ยใช่ละขอยืมดินสอคอมพิวเตอร์หน่อยสิ
อืม
อ้าว
อืม
เป็นไรอะนี่โดเรมอน
อ่า
ตื่นได้แล้ว
อ่า โนบิตะกลับมาแล้วเหรอ
อะ
เหรอ
อะเป็นไรไปอะ โดเรมอนทำไมเสียงแปลกๆแบบนั้นอะ
อ๋อไม่ได้เสียงแปลกๆเลยนะก็แค่เหนื่อยเท่านั้นเองละ
เออ โดเรมอน
หนูได้เตือนไปแล้วนะ
ฮะอ่ะโดเรมิจัง
อืมเธอมาอีกแล้วเหรอ
พี่น่าต้องไปที่โรงพยาบาลหุ่นยนต์แล้วล่ะรู้ไหม
โรงพยาบาลหุ่นยนต์
อืมไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปเลยนี่นะ
ไม่ว่ายังไงก็ต้องไป
ไม่เอา
อืม
ไม่ได้นะพี่ต้องไปปีละครั้งสิคะเพื่อรับการตรวจสุขภาพนะเข้าใจไหม
อืม
อืมฉันไม่ได้อาการไม่ดีสักหน่อยนะเฮ้ยยุ่ง
เฮ้ย
นี่ไงเห็นไหมเสียงประหลาดประหลาดไปแล้วไม่ใช่เหรออารารีบไปโรงพยาบาลหุ่นยนต์กับหนูเดี๋ยวนี้เลย
เออเงียบนะเงียบนะปล่อยไว้แบบนี้แหละไม่ต้องยุ่ง
พี่คะ โถ่ย
ทำไมถึงไม่อยากไปที่นั่น
เขากลัวน่ะ ว่าถ้าไปตรวจแล้วจะเจอโรคร้ายเข้าแล้วจะทำยังไงดี
โรคร้ายงั้นเหรอ
ก็เช่นโรคเศษขยะเฉียบพลันน่ะ
โรคเศษขยะ
ถ้าไม่รีบรักษาแล้วส่งถึงมือหมอช้าเกินไปแล้วก็จะพังไปตลอดกาล
ไม่
ฮ่าฮ่าเพลงเพลงจะจะจะ
ไม่นะไม่จริง เข้าใจแล้วล่ะฉันจะกล่อมให้โดเรมอนไปโรงพยาบาลเอง
ฝากด้วยนะถ้าเป็นโนบิตะแล้วก็คงจะสามารถเกลี้ยกล่อมพี่ได้อย่างแน่นอนเลย
โดเรมอนเฮ้ โดเรมอน โดเรมอน
วาย
หืม
เดี๋ยวก่อนคุณลูกค้ามันอันตรายนะครับ แต่ว่าขยะคันเนี้ยซื้อมือสองมาขับได้ตั้งสิบปีแล้วนะ ว้าว
อ๋ออ๋อ โดเรมอน
อืมอืมเฮ้ยโดเรมี่นี่จอมน่ะรำคาญกลับไปแล้วทีนะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยถ้าหากว่าเราต้องเข้าโรงพยาบาลสักครึ่งปีหรือว่าปีหนึ่งแล้วก็ก็ต้องทิ้งโนบิตะที่ทำอะไรไม่เป็นให้อยู่คนเดียว แล้วฉันจะไปโรงพยาบาลยังไงแล้ว โอ้ยโอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
นี่เห็นโดเรมอนบ้างไหม
ไม่เห็นเลยจ้า
เหมือนกัน
ฉันก็ไม่เห็นอ่ะ
งั้นเหรอโดเรมอน
อ๋อ
โอ้ย เออ ใครเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูหนูหนู ไม่เอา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 หนูดูดูร่างกายมันเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าเอ้ยอ่าเอาเอาเอาไม่ไหว
โดเรมอน
ไป หนูมันอยู่ในท้องโอ้ย
เป็นไรไปนะโดเรมอนโดเรมอน
เฮ้ย
นี่นายฝันร้ายเหรอ ท่าทางแย่ลงกว่าเดิมอีกนะ
เออเออไม่ใช่ฝันนะ หนูมันเข้าไปจริงๆเลยหนูมันหนูมันฝฝันละมั้งเนี่ยเหรอ
มีอะไรตรงไหนไม่ดีหรือเปล่านายถึงได้ฝันร้ายน่ะ รีบๆไปโรงพยาบาลเถอะนะ
ไม่ต้องมาห่วงฉันแล้วนะ
บอกว่าให้รีบๆไปยังไงเล่า
ไม่ไปฉันไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยทำไมถึงดื้อรั้นดันทุรังแบบนี้นะ ฮะ หรือว่านายเป็นห่วงฉันจนไปไหนไม่ได้น่ะ
อืมอืม
อย่ามาทำบ้าๆนะถึงไม่มีนายฉันก็อยู่ได้ไม่เป็นไรหรอก
มันจะจริงเหรอ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นสอบพรุ่งนี้ฉันจะทำให้ได้ร้อยคะแนนเลยอ่ะไม่สิเก้าสิบก็ได้เออไม่สิใช่เอาแปดสิบมาให้ได้เลย
อืมโอ้ แน่เหรอ แน่เหรอ
นี่จากนั้นนะรีบไปโรงพยาบาลเร็วๆ
เจ็ดสิบคะแนนไม่ใช่หกสิบคะแนนก็พอเลยละมั้งนายอ่ะ
ฮ่าเฮ้ยสัญญาแล้วนะ
ได้เลย
อืมฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยฮึบอ่ะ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 
อ้าวอ้าวอ้าวโดเรมอนเฮ้ย
เออเออ
ล้วนหมดเลยเหรอ
ระบบ อาร์ สิบสาม การฟื้นตัวเองระยะสั้นไม่สามารถทำงานได้เลย เพื่อป้องกันการหยุดทำงานของระบบจำเป็นต้องเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พูดอะไรดะโดเรมอนนี่นายทำใจดีๆเอาไว้
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วล่ะท่าทางฉันจะพังจริงๆซะแล้ว
จะทำไงดีอ่ะงั้นงั้นฉันพาไปโรงพยาบาลเอง เอ้ยตัวหนักชะมัดเอ้
เอ้ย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 โนบิตะมันสายไปแล้ว
ย
เอาสายไปแล้วกรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งเครื่องจะหยุดทำงานในอีกสิบนาที
หยุดทำงาน ไม่ถึงตายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยทำไงดีทำไงดี โดเรมอนเนี่ยที่อยู่ตรงไหนกันนะไอ้ปุ่มเปิดปิดเครื่องใหม่แค่กดปุ่มให้โดนก็พอแล้วใช่ไหมล่ะมันอยู่ตรงไหนอะฮะ
เออเออแต่แต่ถ้าจะกดปุ่มก็ต้องไปเปิดท้องที่โรงพยาบาลหุ่นยนต์นะ
ในท้องเหรอ อ๋ออ๋อใช่แล้วใช้ไฟฉายย่อส่วนทำให้ตัวเล็กลงแล้วเข้าไปดูข้างในเองอันนี้
เอ้ย เอ้ย
อาปากกว้างๆเลยโดเรมอน
เอ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
อ้าว
ถ้าไปจับโดนสายไฟแรงดันสูงจะทำไงเล่า ถ้าตกลงไปในกระเพาะย่อยสลายอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนายก็จะกลายไปเป็นพลังงานทันทีเลยถ้าเกิดไหลไปยังกระบอกพลังงานแล้วเราก็
อืม อ๋อ
จะไปยังสื่อนำความเร็วขั้นสูง
เออ
กรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งกรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งเครื่องจะหยุดทำงานในอีกแปดนาที
นี่ไม่ใช่เวลามาพูดอะไรแบบนั้นนะ เออ
อ่ะอ่ะอ่ะรอรอเดี๋ยวรู้แล้วล่ะ
อืม
เออ อ่ะเอาสิ่งนี้ไปสิ
อืม
เป็นแผนที่ในร่างกายของฉันนะเอาไป
เข้าใจแล้วล่ะ อืม เออเออเออ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยมืดเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้จะไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
โนบิตะตรงนั้นมันอันตรายนะ
เหรอ จริงด้วยอ่ะ
นั่นเป็นทางเข้าไปกระเพาะย่อยสลายทุกอย่างนะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนี่นะ
ก็ไม่รู้อะ
เออเอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆนะเป็นอะไรหรือเปล่าโนบิตะ
ไม่เป็นไรละมั้งนะ
โนบิตะ ตรวจสอบแถวนั้นทีสิ
เข้าใจแล้ว จุดสีแดงคือที่ฉันอยู่ อยู่อยู่ตรงขอบเลยเหรอเนี่ย
ผมเปิดเครื่องอีกครั้งอยู่ใจกลางตัว มุ่งไปยังทางนั้นเลยนะ เครื่องจะหยุดทำงานในอีกหกนาที
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรหรือเปล่าโดเรมอน
โอ้ย คงไม่แล้วบ้าง
ฮะ ไปต่อไม่ได้แล้วฉันจะต้องไปฝั่งตรงข้ามให้ได้ อืม ลงจากตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะอึ๊บ
โนบิตะอย่าไปจับของแปลกๆเด็ดขาดนะห้ามเด็ดขาดนะ
ว้าว้า ว้า
เป็นอะไรไปนะโนบิตะ
ฉันกำลังไหลลงไปในท่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาน่ะ
หุ่นยนต์ป้องกันน่ะเป็นหุ่นยนต์ที่คอยทำลายสิ่งแปลกปลอมที่หลงเข้าไปในหลอดพลังงานน่ะรีบๆออกไปจากที่นั่นแล้วเข้า
โอ้ยเจ็บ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 เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าจะตายซะแล้วสิ
เครื่องจะหยุดทำงานในอีกสี่นาที
ฮะเฮ้ยไม่มีเวลาแล้ว อีกแค่นิดเดียว เฮ้ย โหสุดยอดเลยนี่มันอะไรเนี่ยเหมือนหัวใจเลยอะ
เครื่องจะหยุดทำงานในอีกสองนาที
ว้ายเวลาเวลามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วไงอะ ทางแยกสองทางไปทางไหน นี่โดเรมอนฉันจะไปทางไหนดีอะ นี่โดเรมอน โดเรมอน แย่แล้วล่ะท่าทางต้องรีบแล้วล่ะ เออแล้วจะไปทางไหนแล้วเนี่ยเอาทางนี้แล้วกันรีบไปทางนี้ เอ้ย อะไรนะ
หนูเข้าไปในท้องแล้ว
เข้ามาจริงๆด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ยา เฮ้ย เฮ้ย จะไปทางไหนดีล่ะ ถึงจะรู้ตำแหน่งตัวเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย กลับดีกว่า ฮะ โอ้ทางนี้ใช่หรือเปล่านะเอ๊ะ เออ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 โดเรมอน
ก่อนเครื่องหยุดทำงานหนึ่งนาทีระบบความปลอดภัยทำงานได้ปิดทางทุกทางให้หมด
นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยา โอ้ยแย่แล้วทำการเปิดเครื่องใหม่ไม่ได้แน่เลย เปิดสิโดเรมอนลืมตาขึ้นโดเรมอนเปิดเครื่อง
เครื่องหยุดทำงานในอีกสามสิบวินาที
โอ้ย โดเรมอน ฮะ ฮะ
No no
มีนี่โดราเหรอ
ไปกันไปกันไปกัน
อ้าย รอดแล้วสิเราไอ้นั่นมันปุ่มเปิดเครื่องใหม่เหรอฮะ อุ้ย อยู่นู่นเลย
กิ้ว กิ้วกิ้ว กิ้ว
เราต้องไปให้ถึงยาย
กิ้วกิ้ว
โอ้ยขอบใจมากนะ
อีกยี่สิบวินาที
สู้สู้กิ้ว กิ้ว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  กิ้ว กิ้วกิ้ว กิ้ว กิ้วกิ้ว
อีกสิบวินาที
กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว
อีกห้าวินาที
เออต้องทำให้ได้
กิ้วกิ้ว
อ๋อ
อืมเออ เฮ้ย
โดเรมอน
เอ้ยฮะ
โดเรมอน
ฮะ ฮะอโนบิตะ
โดเรมอนดีใจจังเลย
อ่า ฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ
ทำไมจะไม่เป็นล่ะคะ
อ่ะฮะโดเรมิอ่ะมินิโดราด้วยเหรอ
ถ้าไปโรงพยาบาลซะตั้งแต่แรกเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรอก แต่มินิโดรานะเข้าไปตรวจสอบข้างในเสร็จแล้วเห็นว่าไม่ได้เป็นอะไรมากรู้มะ น่าน่าฮ่าฮ่าใช่แแล้วล่ะ ถ้าโนบิตะไม่ไปช่วยไว้แล้วก็คงจะแย่ไปแล้วเหมือนกันน่ะ
เอ้ยไม่หรอกคือเรื่องแบบนั้นนะมัน
เออ อ่าขอบคุณมากนะโนบิตะนะ แล้วก็มินิโดราด้วยนะ
No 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 เนี่ยแค่รักษาเฉพาะหน้าเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นครั้งต่อไปต้องพังจริงๆแน่ ยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาลนะ
เออเข้าใจแล้วนะแล้วจะไปนะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเรื่องสอบไม่มีเวลาแล้วทำไงดีทำไงดี ขอยืมดินสอคอมพิว
อืม
เออ ไม่ไม่ต้องหรอก ฉันสัญญาเอาไว้แล้วนี่ ฉันจะทำให้ได้ด้วยความสามารถของฉันเอง
อือหือ โนบิตะ